สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะวันนี้พบกับรายวิชาคณิตศาสตร์กับครูชนิสราสงวนไว้หรือว่าครูส้มนั่นเองค่ะวันนี้เรายังมาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องเซตนะคะ ก่อนอื่นไปทบทวนความรู้เดิมกันก่อนค่ะคราวที่แล้วเราได้คุยเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะการถามข้อมูลในแผนภาพเวนนะคะว่าเขาจะถามเรื่องอะไรบ้างค่ะรูปแบบลักษณะคำถามแรกเลยก็คือกำหนดข้อมูลมาให้แล้วก็ให้นักเรียนนำข้อมูลที่ได้เนี่ยไปเขียนแผนภาพเวนนะคะอย่างเช่นตัวอย่างตามภาพนี้เลยค่ะมีข้อมูลมาแล้วนักเรียนไปวาดแผนภาพเวนนะคะหรือรูปแบบที่2ค่ะก็คือกำหนดแผนภาพเวนมาให้แล้วก็ถามข้อมูลจากแผนภาพเวนนั้นนะคะเช่นตัวอย่างคุณครูมีแผนภาพเวนมาให้ค่ะแล้วก็ถามข้อมูลจากแผนภาพเวนนั้นว่า Universe ได้แก่อะไรบ้าง เซต A มีหน้าตาสมาชิกเป็นอย่างไรเซต B มีหน้าตาเป็นอย่างไรแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาคุยหัวข้อต่อไปแล้วค่ะซึ่งต่อยอดจากเรื่องที่แล้วก็คือการดำเนินการของเซตก่อนอื่นคุณครูจะมาสรุปภาพของการดำเนินการของเซตให้นักเรียนฟังก่อนว่าในการดำเนินการของเซตเราจะมีด้วยกันทั้งหมด4ตัวค่ะตัวแรกเรียกว่า intersection ตัวที่2 union ตัวที่3ผลต่างและตัวที่4ค่ะ complement นักเรียนจะต้องคุ้นชินกับคำ4คำนี้นะคะส่วนในวันนี้ครูส้มจะพานักเรียนไปรู้จักกับคำว่า intersection กันค่ะก่อนอื่นค่ะถ้านักเรียนยังจำตอนที่แล้วๆได้เนี่ยเราคุยเกี่ยวกับว่าถ้าถามนักเรียนจงหาสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A และ B มีคำว่าและนะคะอยู่ในเซต A และ B ถามแบบนี้นะคะเขาเรียกกันว่า intersection นั่นเองค่ะแล้ว intersection คืออะไรเรามาดูนิยามกันดีกว่าค่ะนิยามของ intersection นะคะก็คือ intersection ของเซต A และ B ก็คือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นสมาชิกของทั้งเซต A และ B ค่ะนักเรียนสังเกตคำที่คุณครูวงอยู่นะคะก็คือว่าจะต้องมีเซตค่ะแล้วก็มีคำสำคัญคือคำว่าและนะคะสัญลักษณ์นะคะที่เราจะใช้เขียนแทน intersection ค่ะก็คือ A แล้วก็เหมือนตัว U คว่ำค่ะแล้วก็ B นะคะแบบนี้เราจะอ่านว่า A intersect B ค่ะอย่าลืมนะคะสิ่งสำคัญคือ intersect สัญลักษณ์ก็คือเป็นตัว U คว่ำเวลาเราพูดถึง intersection นะคะจะต้องเป็นเซตและคำสำคัญคือคำว่าและนะคะในวงกลมค่ะที่คุณครูได้เขียนไว้นะคะคราวนี้ค่ะสมาชิกของ A intersect B นั้นต้องเป็นสมาชิกที่อยู่ร่วมกันทั้งของเซต A และเซต B นะคะสมาชิกที่อยู่ซ้ำกันทั้ง2เซตนั่นเอง เรียกง่ายๆว่าถ้าเราจะพูดถึง A intersect B ก็คือต้องเป็นสมาชิกที่ซ้ำกันทั้ง2เซตนะคะ ถ้าหากเขียนแบบบอกเงื่อนไขก็คือเท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกใน A และ x ต้องเป็นสมาชิกใน B ด้วยนะคะ นี่คือการเขียนแบบบอกเงื่อนไขค่ะ ดังนั้นครูส้มจะเรียกง่ายๆสั้นๆละกันว่าเอาที่ซ้ำกันนั่นแหละนะคะ ถ้า A intersect B ก็คือเอาสมาชิกที่ A กับ B ซ้ำกันนะคะ พูดง่ายๆนะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันดีกว่าค่ะ เรามีแผนภาพเวนมาให้นะคะ สังเกตว่าเซต A กับเซต B เนี่ยอยู่กันคนละวงแบบนี้นะคะ แสดงว่าเซต A กับเซต B ไม่มีสมาชิกร่วมกัน ดังนั้นถ้าหากว่าไม่มีสมาชิกร่วมกันแบบนี้ ใครล่ะที่จะซ้ำกัน นั่นก็คือไม่มีค่ะ ถ้าไม่มีเวลาตอบค่ะ เราต้องตอบว่าเซตว่างนะคะ ดังนั้นในข้อตัวอย่างที่ 1 A intersect B เท่ากับเซตว่างนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้อย่าลืมค่ะ เราเรียกว่าเซตว่างค่ะ ต่อไปค่ะ ลองมาดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะ สังเกตว่าเซต A กับเซต B เนี่ยมีสมาชิกที่มีส่วนร่วมกันอยู่นะคะ ดังนั้นแบบนี้เราจะเรียกสมาชิกที่ซ้ำกันตรงนี้ค่ะ ก็คือ A intersect B เท่ากับเซตของ 3 5 และ 7 ค่ะ เพราะว่า 3 5 และ 7 เป็นสมาชิกที่ซ้ำกันในเซต A และเซต B นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ ก็คือ A intersect B ค่ะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ A intersect B ในรูปแบบที่ 3 แบบนี้ สังเกตว่าเซต A แล้วก็เซต B นะคะ ทุกตัวที่อยู่ใน B เลย อยู่ใน A ทั้งหมดแบบนี้เราเรียกว่า B เป็นสับเซตของ A เพราะสมาชิกทุกตัวที่อยู่ใน B อยู่ใน A ค่ะ คราวนี้ถ้า B เป็นสับเซตของ A แบบนี้เนี่ย A intersect กับ B จะได้อะไร ก็คือดูตัวที่ซ้ำกันค่ะ นั่นก็คือเซต B ทั้งหมดนั่นแหละค่ะ ก็คือเซตของ 1 และ 3 ค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 4 นะคะ มี 3 เซตด้วยกันแล้วค่ะ นักเรียน A intersect B พอมี 3 เซตนักเรียนก็จะเห็นว่ามีวงมาเกี่ยวข้องกัน 3 วง แต่เรากำลังหา A intersect B แสดงว่าต้องเอาสมาชิกที่ซ้ำกันในเซต A กับ B ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราจะดูแค่วงของ A กับวงของ B เท่านั้น นักเรียนอย่าเพิ่งไปมองวง C นะคะ มองเหมือนว่าเรามีแค่ 2 วงก่อนตอนนี้คือวง A กับวง B ค่ะ ปรากฏว่าวง A กับวง B เนี่ยมีสมาชิกที่ซ้ำกันค่ะ ก็คือบริเวณที่ลูกศรชี้ไปนะคะ ก็คือเซตของ 7 และ 9 ค่ะ ถ้าถามว่า A intersect กับ C ล่ะ แสดงว่าตอนนี้คุณครูต้องย้ายวงแล้ว มาดูวงของ A กับวงของ C นักเรียนดูวง A กับวง C นะคะ ที่มีสมาชิกซ้ำกันนะคะ ก็คือ บริเวณที่ลูกศรชี้นะคะ ผสมสีกันแล้วเป็นสีเขียวนะคะ ก็คือ 5 กับ 9 นั่นเองค่ะ เซตของ 5 กับ 9 ก็คือ A intersect C นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ แล้วถ้าเป็น B intersect C ล่ะคะ B intersect C ก็คือต้องไปดูวงของ B กับวงของ C นะคะ สังเกตวงของ B กับ C มีสมาชิกร่วมกันก็คือเซตของที่ลูกศรชี้ไปก็คือเซตของ 6 และ 9 นั่นเองค่ะ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คราวนี้ค่ะคุณครูขอเป็นภาคเสริมให้กับนักเรียนแล้วกัน ถ้าเกิดคุณครูถามว่า A intersect B intersect C จะได้อะไร คำตอบของข้อนี้นะคะ นักเรียนหลายคนคงตอบได้แล้วก็คือ 9 เซตของ 9 นั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าเป็นสมาชิกที่มีร่วมกันทั้ง 3 เซตเลย ก็คือ A B และ C นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างที่ 7 นะคะว่าแนวทางในการแก้ปัญหาแบบนี้เรื่อง intersection เนี่ยเราจะใช้วิธีใดในการแก้ปัญหาได้บ้างนะคะ แบบแรกเลยค่ะนักเรียนอาจจะใช้วิธีการวาดแผนภาพเวนที่เราเรียนผ่านไปแล้วนะคะ หรือ 2 ค่ะ ใช้การพิจารณาข้อมูลเอานะคะ งั้นเดี๋ยวคุณครูจะเริ่มพาไปที่รูปแบบแรกก่อนนะคะ ก็คือใช้การวาดแผนภาพ คุณครูวาดแผนภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราลองมาดูบริเวณต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ บริเวณสีเหลืองค่ะ บริเวณสีแดง แล้วก็บริเวณสีเขียวตรงนั้นนะคะ คราวนี้ค่ะลองมาตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ ถ้าข้อคำถามแรกคือ A intersect กับ B นั่นก็คือต้องดูบริเวณที่ A กับ B เขามีสมาชิกซ้ำกันนะคะ นั่นก็คือบริเวณสีส้มนะคะ สังเกตเหลืองผสมแดงก็ได้เป็นสีส้มนะคะ ก็คือเซตของ 1 และ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะ A intersect กับ C แสดงว่าครูต้องแรงเงาในส่วนของเซต A กับเซต C สังเกตนะคะ A กับ C ปรากฏว่าทั้งสองบริเวณที่ซ้อนทับกันเนี่ยก็คือบริเวณของเบอร์ 2 นั่นเองค่ะ ก็เลยตอบเซตของ 2 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 B intersect C แสดงว่าต้องเกี่ยวข้องกับเซต B กับเซต C นั่นเอง คุณครูก็แลเงา ปรากฏแลเงาแล้ว ทั้ง 2 เซตไม่มีสมาชิกร่วมกันเลย แบบนี้แสดงว่า B intersect C ก็เลยต้องเท่ากับเซตว่างค่ะ เก่งมาก เนื่องจากว่าไม่มีสมาชิกร่วมกันเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ลองมาดูรูปแบบต่อไปค่ะ คุณครูใช้การพิจารณาข้อมูลแทน คือไม่ได้วาดแผนภาพออกมาและเราสังเกตจากข้อมูลที่โจทย์ให้มาแล้วก็ลองดูนะคะ จากข้อมูลเลย ข้อ 1 ค่ะ A intersect B ก็คือต้องไปดูสมาชิกที่ A กับ B ซ้ำกันค่ะ นั่นก็คือ A ก็มี 1 B ก็มี 1 A มี 3 B ก็มี 3 แสดงว่า A intersect B ก็เลยตอบเซตของ 1 กับ 3 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 A intersect C แสดงว่าตอนนี้คุณครูต้องไปดูสมาชิกที่ซ้ำกันของ A กับ C ครูส้มก็เห็นว่าเซต A มี 2 เซต C ก็มี 2 เหมือนกัน แสดงว่า A intersect C ก็คือเซตของ 2 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ B intersect C นะคะ นั่นก็หมายความว่าสมาชิกของ B ที่ซ้ำกับเซต C มีใครบ้าง นักเรียนก็ไปดูเลยค่ะที่เซต B กับ C ปรากฏว่าไปมองแล้วนะคะครูส้มก็เห็นว่าไม่มีสมาชิกร่วมกันเลย แบบนี้แสดงว่า B intersect C ก็เลยต้องเท่ากับเซตว่างนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็มีรูปแบบในการทำได้ 2 แบบนะคะ จะดูจากแผนภาพเวนหรือจะพิจารณาจากข้อมูลเลยก็ได้นะคะ ตัวอย่างที่ 9 นะคะ ลองมาดูตัวอย่างว่าในข้อแรก A intersect B นั่นก็คือเอาสมาชิกที่ A ซ้ำกับ B นะคะ ลองไปดูว่า A กับ B ใครซ้ำกันบ้าง ปรากฏว่าไปมองแล้วเซต A กับเซต B มีสมาชิกที่ซ้ำกันก็คือ A ค่ะ แล้วก็ C ค่ะ มีทั้งในเซต A แล้วก็เซต B แบบนี้แสดงว่า A intersect B ก็เลยเท่ากับเซตของ A และ C ค่ะ ต่อไปค่ะในข้อที่ 2 ค่ะ A intersect C ค่ะ ก็จะมีหน้าตาว่าสมาชิกที่ซ้ำกันในเซต A และเซต C นะคะ ก็ได้แก่เซต A มีตัว B ค่ะ เซต C ก็มี B เช่นกัน เซต A มี D เซต C ก็มี D เช่นกัน แสดงว่า A intersect C ก็คือได้เซตของ B และ D นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ B intersect C ค่ะ ก็คือสมาชิกที่ซ้ำกันในเซต B และเซต C ค่ะ ปรากฏว่าคุณครูก็ไปมองในเซต B ค่ะ มี G เหมือนกันเลย C ก็มี G เช่นกัน ดังนั้น B intersect C ก็เลยได้เป็นเซตของ G นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ลองมาดูตัวอย่างที่ 10 กันดีกว่าค่ะ เขาถามว่า A intersect B จากเซตต่อไปนี้ได้อะไรนะคะ โจทย์กำหนดมาให้ว่าเซต A นะคะ เขียนเป็นแบบแจกแจงสมาชิกมาให้ว่าเท่ากับหน้าตาเป็นแบบนั้น แล้วก็เซต B กำหนดมาให้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้น A ของเรานะคะ สังเกตว่ามีจุดจุดจุดต่อไปเนี่ยก็คือมีสมาชิกต่อไปเรื่อยๆ เราก็เลยลองมาเขียนดูว่าเซตของ A เนี่ยเขียนเป็นแบบแจกแจงสมาชิกเยอะขึ้นเนี่ยได้หน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ปรากฏก็ได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือเซตของ 2 4 6 8 10 12 14 16 นั่นก็คือเซตของจำนวนคู่นั่นเองค่ะ แล้วก็เซต B นะคะ เป็นเซตที่เริ่มตั้งแต่ 1 3 5 7 9 11 13 15 ไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ก็คือเป็นเซตของจำนวนคี่นั่นเอง แสดงว่าเซต A กับเซต B เนี่ยย่อมไม่มีสมาชิกใดร่วมกันเลยแบบนี้ แสดงว่าคำตอบก็คือ A intersect B จะต้องเท่ากับเซตว่างนั่นเองค่ะ ลองมาดูตัวอย่างที่ 11 ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกับตัวอย่างที่แล้วนิดนึงค่ะ โดยดูจากลักษณะการเขียนเห็นไหมคะ อย่างตัวอย่างที่ 10 เนี่ย เราเป็นการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกมาให้ เรารู้เลยว่าในเซต A ได้แก่ใครบ้าง รู้เลยว่าเซต B ได้แก่ใครบ้าง แต่พอเป็นตัวอย่างที่ 11 นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเซต A เป็นการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขแล้ว ดังนั้นนักเรียนจะต้องมาแปลงความหมายของการเขียนแบบบอกเงื่อนไข ให้อยู่ในรูปแบบแจกแจงสมาชิกเพื่อให้ง่ายต่อการทำโจทย์นะคะ คุณครูก็ไปมองที่เซต A ค่ะ เซต A คือเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกใน i บวก i บวกคืออะไร i บวกก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเองถูกต้องไหมคะ และ x ต้องน้อยกว่า 10 ถ้า x น้อยกว่า 10 จะได้แก่ใครบ้างล่ะน้อยกว่า 10 และเป็นจำนวนเต็มบวกก็ต้องเริ่มต้นที่ 1 ไปจนถึง 9 ค่ะ ไม่รวม 10 เนื่องจากโจทย์ต้องการเซต A ที่มี x น้อยกว่า 10 นะคะ ต่อไปค่ะไปดูเซต B ค่ะ เราจะเขียนแบบแจกแจงสมาชิก ปรากฏว่า B เนี่ยก็เป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกใน i บวกอีกแล้ว i บวกก็คือจำนวนเต็มบวก และมีเงื่อนไขว่า x ต้องมากกว่า 1 แต่ x ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 ดังนั้น B ก็เลยเขียนหน้าตาแจกแจงสมาชิกได้เป็นเริ่มต้นตั้งแต่เซตของ 2 ไปจนถึง 10 นะคะ แบบนี้นั่นเอง ดังนั้นค่ะพอนักเรียนเขียนแบบแจกแจงสมาชิกเรียบร้อยแล้ว แปลงข้อมูลเรียบร้อย ก็เลยตอบได้ทันทีว่า A intersect B จะเท่ากับคนที่หน้าตาซ้ำกันก็มี 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 นะคะ ตามนี้เลยค่ะ คราวนี้เรามาลองดูการแรงเงาของแผนภาพกันดีกว่านะคะ ในกรณีที่มี 2 เซตนะคะ ว่าการ intersection ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ แบบแรกค่ะ ถ้าเซต A และ B ไม่มีสมาชิกร่วมกัน แสดงว่าเราก็จะไม่มีบริเวณที่ซ้ำกันเลยถูกต้องไหมคะ ถ้าไม่มีบริเวณที่ซ้ำกันเลย แสดงว่า A intersect B ก็เลยต้องเท่ากับเซตว่างนั่นเองค่ะ รูปแบบที่ 2 ค่ะ ถ้าเซต A และ B มีสมาชิกร่วมกันบางส่วน แสดงว่าก็จะมีบริเวณที่เซต A กับเซต B ซ้อนทับกันค่ะ นั่นก็คือบริเวณสีส้มที่ครูแรงเงาให้นะคะ แบบนี้เราเรียกว่าเป็นบริเวณของ A intersect B ค่ะ รูปแบบที่ 3 ค่ะ A เป็นสับเซตของ B อย่าลืมค่ะ ถ้าเป็นสับเซตกัน นั่นคือสมาชิกทุกตัวที่อยู่ใน A จะต้องอยู่ใน B ด้วยนะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ค่ะ ถ้า A เป็นสับเซตของ B ปุ๊บ เราอยากหา A intersect B แน่นอนค่ะ ก็เลยต้องเท่ากับเซต A ทั้งหมดนั่นเองค่ะ รูปแบบที่ 4 ค่ะ ลองสังเกตถ้า B เป็น subset ของ A แสดงว่าวงของ B ต้องอยู่ในวงของ A แบบนี้ ถ้า B intersect A หรือ A intersect B ก็จะได้เป็นเซตของ B แบบนี้เลยนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ เป็นวิธีการแรงเงาแบบง่ายค่ะอ้าวแล้วถ้าเกิดเป็น 3 เซตล่ะ ลองมาดูรูปแบบกันนะคะว่านักเรียนจะได้เกิดเป็นคอนเซปต์ของตัวเองนะคะ รูปแบบที่ 1 ค่ะ มี 3 วงแล้วก็มาเกี่ยวซ้อนทับกันทั้ง 3 วงแบบนี้นะคะ ก็จะได้บริเวณสีชมพูค่ะ จะเป็นบริเวณที่ A intersect B แล้วก็ intersect C เลยนะคะ ทั้ง 3 วงเลย รูปแบบที่ 2 ค่ะ สังเกตว่าวงของ A อยู่ในวงของ B อยู่ในวงของ C แบบนี้ ถ้าเราต้องการหา A intersect B intersect C จะได้หน้าตาเป็นอย่างไร ก็แน่นอนค่ะในที่นี้ A เป็น subset ของ B แล้วก็ยังเป็น subset ของ C ด้วยแบบนี้นะคะ เราก็เลยได้ว่า A intersect B intersect C เท่ากับเซตของ A นั่นเองค่ะต่อไปรูปแบบที่ 3 ค่ะนักเรียนสังเกตว่าทั้ง 3 วงเนี่ยมาเชื่อมเกี่ยวกันแบบนี้นะคะ ลองมาดูซิว่า A intersect B intersect C ก็หาไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไม่มีสมาชิกอันใดร่วมกันทั้ง 3 เซตเลย แบบนี้ A intersect B intersect C ก็เลยเท่ากับเซตว่างนั่นเองค่ะ แล้วก็แบบที่ 4 โอ้โห แต่ละเซตนี่แยกออกจากกันชัดเจนแบบนี้ แสดงว่ายังไงยังไง A intersect B intersect C ก็ต้องเท่ากับเซตว่างแน่นอนค่ะ คราวนี้หลังจากที่นักเรียนเข้าใจความหมายของการ intersection แล้ว เข้าใจว่ามันคืออะไรแล้ว วันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องสมบัติกันด้วยนะคะ สมบัติที่เกี่ยวข้องกับการ intersection นะคะ ลองมาดูข้อแรกกันเลยค่ะ เขาบอกว่าถ้าคุณครูมี A intersect B จะเท่ากับ
B intersect A.
ด้วยนะคะ เนื่องจากว่า intersection เนี่ยมีสมบัติของการสลับที่ค่ะ ดังนั้นไม่ว่าจะทำอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ จะหา A intersect B หรือจะหา
B intersect A.
คำตอบที่ได้ของนักเรียนก็ยังเท่ากันนะคะ ก็คือบริเวณสีส้มนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ แบบที่ 2 ค่ะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ นักเรียนเรียนมาแล้ว เวลาที่เราเจอวงเล็บ ส่วนใหญ่เราก็ต้องทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะครูส้มมี A intersect B แล้วก็ไป intersect C นะคะ ดังนั้น A intersect B ก็จะได้บริเวณสีส้มออกมาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วบริเวณสีส้มตรงนั้นเนี่ยไป intersect ทับกับบริเวณของเซต C อีก ก็จะได้บริเวณที่ลูกศรชี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าถ้าเราปรับล่ะ เราเอา B ไป intersect กับ C ก่อนล่ะนะคะ แสดงว่าครูก็ต้องระบายวงของ B วงของ C พอ intersect กันก็คือจะได้แดงผสมกับฟ้านะคะ หรือผสมกับน้ำเงิน ก็จะได้สีออกม่วงๆนะคะ เป็นบริเวณสีม่วงตรงนั้น เสร็จแล้วเอาไป intersect กับเซต A ค่ะ ซึ่งเป็นสีเหลือง ก็จะได้บริเวณเดียวกันอีกนะคะ ที่ซ้อนทับกันหมดเลย ดังนั้นรูปแบบนี้เราก็เลยได้ข้อสรุปว่า A intersect B ก่อนแล้วค่อย intersect C ก็จะเท่ากับ B intersect C ก่อนแล้วค่อย intersect กับ A อีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้เราเรียกสมบัตินี้ว่าสมบัติการเปลี่ยนหมู่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ สมบัติข้อที่ 3 A intersect กับ A ก็ต้องได้ A ค่ะ เพราะว่ามันก็คือตัวเดียวกันนั่นเองเนาะ รูปแบบที่ 4 A intersect กับเซตว่าง A intersect กับเซตว่าง เซต A มีสมาชิก แต่ไป intersect ไปเอาตัวที่ซ้ำกับเซตว่าง ก็คือไม่มีใครเลย ดังนั้น A intersect กับเซตว่าง เลยต้องเท่ากับเซตว่างนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 5 ค่ะ A intersect กับ universe A คือเซตที่อยู่ใน universe ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเราเอามา intersect กัน ก็จะได้เป็นเซตของ A นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ ถ้า A intersect B ก็จะเป็น subset ของ A และถ้า A intersect กับ B ก็ยังเป็น subset ของ B ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรา intersect กันเนี่ย ก็คือบริเวณที่ซ้ำกันนั่นเอง ถ้าซ้ำกันนั้นก็จะต้องอยู่ในเซต A ซ้ำกันนั้นก็ต้องอยู่ในเซต B ด้วย ก็เลยเป็น subset กันนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ ถ้า A เป็น subset ของ B ก็ต่อเมื่อ A intersect B แล้วเท่ากับ A นั่นเองค่ะ ดังนั้นเรามาดูรูปนะคะ ถ้า A เป็น subset ของ B นั่นก็คือวงของ A ต้องอยู่ในวงของ B นะคะ A เป็น subset ของ B แล้วนะคะ A intersect B ก็จะเท่ากับ A ทันที ตอบได้เลยถ้าว่าเป็น subset เมื่อไหร่นะคะ ให้ตอบตัวเล็กนะคะ A เป็น subset B ดังนั้น A intersect B ต้องเท่ากับ A นะคะ เป็นรูปแบบง่ายๆนะคะ คราวนี้คุณครูก็จะมาสรุปความรู้ที่นักเรียนควรจะทราบกันในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลย วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทนิยามของ intersection นะคะ intersection ของเซต A และ B นะคะ ก็คือเซตที่ประกอบไปด้วยสมาชิกที่เป็นสมาชิกของทั้งเซต A และเซต B นักเรียนสังเกตคำที่คุณครูวงนะคะ ดังนั้นผลจากการ intersection กันจะยังเป็นเซตอยู่ และคำสำคัญคือคำว่าและนั่นเองค่ะ เขียนสัญลักษณ์นะคะได้เป็น A แล้วก็เหมือนตัว U คว่ำค่ะ แล้วก็ B เราอ่านคำนี้ว่า A intersect กับ B นะคะ ดังนั้นอย่าลืมนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้เหมือน U คว่ำเราเรียกว่า intersect นะคะ ดังนั้นสรุปอีกหนึ่งครั้งค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเจอ A intersect B แสดงว่าเราเอาบริเวณที่เขาซ้ำกันนั่นเองนะคะ จากภาพก็คือบริเวณสีส้มค่ะ ก็คือบริเวณของ A intersect กับ B นั่นเองค่ะ วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการ intersect นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในการดำเนินการของเซตที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจค่ะ แล้วก็เป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุด อย่าลืมว่าสิ่งสำคัญการ intersection ผลที่ออกมายังคงเป็นเซตนะคะ และคำสำคัญคือคำว่าและสัญลักษณ์ที่ใช้คือตัว U แบบคว่ำลงนะคะ และคำสำคัญอีกหนึ่งคำคือจะต้องเป็นเซตที่มีสมาชิกซ้ำกันค่ะ ค่ะวันนี้นักเรียนก็กลับไปทบทวนความรู้เกี่ยวกับเรื่องการ intersection นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับครูส้มนะคะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน